ถามจริงภูมิใจลูกมากด้วย
โน่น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 บีเอ็มโน่นฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นก่อนขอบคุณครับไปเดิน
ไอ้หนูแล้วเวลาพ่อเห็นผู้หญิงทำไงลูก หายลั่นเลยเนี่ย
มึงนี่นะ พอข้อมูลดีเหลือเกินนะ
กูป้อนอะไรมันทำของมันเอง
มึงจะหิวนมมาสิ
จะไม่รู้มึง
แล้วมาหิวตอนนี้เลยด้วย
ไอ้หนูเวลาเห็นอะไรก็ไม่ต้องพูดพ่อเขาอายลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับก็ด้วยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเออ
เออเดินดีๆเดินดีๆ
พ่อเองเออ เออค่อยๆขึ้นลูกเออเออ
เออเดินดีๆเออ
เดินดีลูกไปไหม
ไหวดิ
เออ
เออไหวดิ
เขาสู้วันนี้เขาสู้ไอ้หนูขออีกรอบเวลาพ่อเห็นผู้หญิงทำไงลูก
เออ
ไอ้หนูฝากไปบอกหน่อยพ่อหนูนี่เลวมาก
นู่นนรางวัลรางวัลรางวัลเดี๋ยวเพิ่งเอาครับ
ใครครับใครครับใครครับ
ใครไม่รู้แต่ตัวเล็กเดินไปก่อนแล้ว
อ่า
ไวไวขอบคุณครับขอบคุณครับอืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าหาว่าล่าช้าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเออ
เอ่ออนาคตต่อไปก็ต้องพึ่งเขา
จ้า
นะ